วันอโศกรำลึกมันก็คือ วันซึ่งรำลึกถึง บรรพชนของชาวอโศก เราในฐานะที่เป็นลูกของพ่อท่านก็ถือว่ามาแสดงความกตัญญูกตเวทีนะแล้วก็เป็นการมันมีความหมายหลายหลายในนะ ที่มีตั้ง17ข้อนะไม่ว่าจะเป็น วัน อะไรวันรักวันลึก วันอดวันอิ่มอะไรเงี้ยนะ วันศูนย์วันอดจริงๆไม่มีนะวันศูนย์ก็คือเหมือนจะวันเป็นวันอดนั่นแหละนะแล้วแต่บางวันนี้ อาได้ทราบข่าวว่าท่านสมณะหลายรูปเนี่ยท่านก็อาจจะ เหมือนกับ ไม่ฉันข้าวนะท่านก็อาจจะอดเพราะว่าเป็นวันสำคัญเป็นวันคล้ายวันเกิดบางคนบางท่านอาจจะอด3 วัน 5 วันอะไรเนี่ยอาก็ไม่รู้แต่ได้ยินข่าวที่เขาเล่ากันมานะวันนี้เป็นวันที่แต่ละคนแล้วแต่เป็นวันเบาวันสบายอะไรมีความหมายหลายใน
วันนี้นะคะ วันนี้ฟังพ่อครูนี่ประทับใจสโลกใหม่ค่ะ เมื่อมีหมู่ฝูงที่ดี รีบพลีชีพลุย <laughs> มันบ่งบอกสัญญาณอะไรสักอย่างของเราอะค่ะ แม้แต่เรื่องของการที่ ช่วยเหลือประเทศชาติ เราอาจจะไม่ต้องลุยรบ
อีกอันนึงพี่จิ๋มที่
แต่ว่า เรามาลุยกันช่วยผลิตอาหารได้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทำแปลงเกษตรทำแปลงอะไรมากขึ้น เดี๋ยวเราจะเดือดร้อนกัน
อาหารเป็นหนึ่งในโลกค่ะที่พ่อครูพูดวันนี้ค่ะ
มันจะติดสบายแล้วมันจะไม่ได้มีโอกาสได้ช่วยหมู่กลุ่มได้ช่วยชาติช่วยอะไรค่ะ ถ้าเกิดเรามัวแต่นอนอยู่กับบ้านเฉยๆนะ รอเพื่อนไปกู้ชาตินะ เดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะ คือ เขาเรียกว่าชายแดนเราอาจจะเสียไปก็ได้เงี้ยค่ะ จากการที่เราไม่ช่วย ถ้าเกิดเรามัวแต่นิ่งๆเฉยๆอยู่ โอ้ไม่เกี่ยวไม่ข้อง หรือว่าอะไรลักษณะแบบเนี้ย เราไม่พลีชีพตรงนั้นออกมาเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เราสูญเสียอะไรใหญ่ๆ เพิ่มขึ้นได้ค่ะ
ใช่ค่ะกำลังจะพูดเรื่องหน้ากากขาวค่ะ นิ่งไปสองไพเบี้ย พูดไปเสียสองไพเบี้ยนิ่งเสียประเทศไทยค่ะอันนี้ชอบมากคือนิ่งเสียประเทศไทยค่ะเพราะท่านพูดถึงตรงนี้คือเป็นพลังอันบริสุทธิ์ของคน โดยที่ว่าซึ่งประเทศไทยเรากำลังขาดตรงนี้ ถ้าคนที่นิ่งๆไป เราจะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่ประเทศไทยไม่เหลือประเทศไทยแล้วจิตวิญญาณของคนไทยหายไปอะค่ะตรงนี้ค่ะ พี่ต่อ
ได้ไมค์อยู่กับมือแล้วนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ ช่วงนี้เนี่ยหน้ากากขาวกำลังมีไฟกันขึ้นมานะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ ในพื้นที่ภูมิภาคไหนประเทศไหนหรือว่าอะไรไหนในเมื่อของเราเนี่ย เราเห็นว่าภาวะเหตุการณ์ของครั้งนี้ เราจะได้ต่อสู้กับ คนที่เขาโกงกินบ้านเมือง หรือว่าเป็นเอาเปรียบเอารัดเนี่ย ทำให้สังคมเราเดือดร้อน พี่น้องเราเดือดร้อน ข้าวของเราแพง ไม่มีอะไรจะกินเนี่ย เราก็ออกมาช่วยกันค่ะ แค่สิทธิเสียงของเราเนี่ย นิดๆหน่อยๆค่ะ ก็ออกมาช่วยกัน มารวมกลุ่มกัน ให้ได้ โดยไม่ต้องถือสาว่าเราเนี่ยจะสีอะไร เราสีขาวเหมือนกันหมด ช่วยเหลือ เป็นลูกของในหลวงเหมือนกันหมด
ใน วันอโศกรำลึก ก็ทำให้รำลึกถึง ในปีพ.ศ. 2532 ก็เป็นวันที่ทาง สำนักชาวอโศก ก็มี เรียกว่าได้ถูก จะเรียกว่า ถูก เชิญนะไปที่โรงพักหรือไปที่ จะไม่ได้ว่าที่โรงเรียนพลตำรวจอะไรนี่หรือเปล่าที่บางเขนนะ นั่นแหละคือเป็นช่วงที่ทำเห็นเหตุการณ์นั้นแล้วทำให้รำลึกถึงในช่วงนั้นเนี่ย รู้สึกว่าเป็นภาพเหตุการณ์เป็นช่วงบรรยากาศที่ทำให้สลดใจ สลดใจตรงที่ว่า เราในฐานะเป็นสมาชิกคนหนึ่งของชาวโศกเนี่ยเห็นภาพเหตุการณ์ที่นักบวช เรียกว่าถูกเชิญไป เรียกว่าไปอยู่ในที่กักกันหรือไปที่ กักกันนั่นแหละกันใช้คำพูดนี้ทำให้สลดใจสลดใจตรงที่ คนที่พยายามทำดีเพื่อคนอื่นเนี่ยแต่กลับต้องมาเจออะไรลักษณะอย่างนี้เนี่ย ก็เป็นภาพที่น่าสลดใจแต่ในขณะเดียวกันเมื่อระลึกย้อนถึงเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยก็ทำให้เนี่ยก็จะท้อไม่ได้นะที่จะต้องพยายามที่จะแม้ว่าเราจะทำสิ่งที่ดีๆนะเพื่อคนอื่นแม้ว่าจะมีอุปสรรคมีอะไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ควรท้อนะควรจะต้องพยายามยืนหยัดยืนยันในการทำสิ่งที่ดีเนี่ยต่อไปแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีคนไม่เข้าใจแม้จะถูกกลั่นแกล้งเนี่ยแต่เราก็ต้องพยายามทำ แล้วก็ชักชวนคนอื่นที่เป็นคนดีเนี่ยให้มาทำความดีนะเพื่อคนอื่นร่วมกัน
พี่ดาวคะพี่ดาวมางานนี้พี่ดาวพาเด็กๆมาทำอะไรบ้างคะ
ก็ตั้งใจจะมาทำโรงบุญค่ะ แล้วก็มาเรียนรู้ธรรมเนียมชาวอโศกค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า งานนี้เป็นงานที่เรียกว่างานส่วนตัวของชาวอโศกที่จะคนนอกจะน้อย แล้วก็เป็นวันผ่อนคลายของเราเอง ก็อยากให้เด็กๆเข้ามาเห็นบรรยากาศวันนี้นานๆมีที
อ๋อแล้วพี่ดาวตั้งใจจะทำยังไงให้ได้ประโยชน์ที่สุดคะจากงานนี้
ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะ ไม่ได้ความตั้งใจก็คือไม่ได้คาดหวังอะไร แต่ขอให้เด็กๆได้เรียนรู้ธรรมเนียมชาวอโศกแค่นั้นเอง
อ๋อก็เห็นเด็กๆมาทุกปีเด็กๆได้อะไรบ้างคะจากงานอโศกรำลึก
ปกติอโศกลึกมันต้องอยู่ที่สันติอโศกไงแต่ปีนี้ก็คือย้ายมาที่นี่เป็นบ้านราชเป็นครั้งแรก เด็กๆก็จะงงๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรกันมา แต่ว่าเด็กๆเขาจะรู้อย่างเดียวของเขาก็คือเขาต้องมาแจกขนมปัง
ค่ะ
เพราะว่าในงานลงบุญก็คือทุกคนก็ตั้งใจที่จะให้หัดให้คนอื่นแต่ในขณะที่หัดให้คนอื่นก็ต้องหัดรับในส่วนอื่นของเขามาด้วย ถ้าถามว่าเด็กๆจะได้อะไรเด็กๆจะได้อะไรจากงานอโศกลึกใครจะตอบ
ได้บุญ
ได้อะไรคะ
ได้บุญค่ะ
เราทำอะไรถึงเรียกว่าได้บุญ
ถ้าแจกขนม
แจกขนม
แจกให้ผู้อื่นได้เสียสละ
เราได้เสียสละเพราะเราอยากทำไม
อยากแจก
อยากแจกแล้วเราอยากกินได้ไหมตอนแจกเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่ ใครเมื่อวานใครได้กินแล้วบ้างยกมือ รสชาติเป็นไงพี่เติ้ลรสชาติเป็นไงอร่อยไหมของเรา
อร่อยครับ
มันมีหน้าอะไรมั่งที่เรามาแจกอ่ะ
สับปะรดแล้วก็แยมแล้วก็เนย
เนยมีอะไรอีกไหมข้าวจี่รสชาติเป็นไงกินแล้วเป็นไง
อร่อย
ข้าวจี่กินกี่ชิ้นแล้วเนี่ย
กี่ชิ้น พี่กีตาร์กินหรือยังพี่กีตาร์กินหรือยัง
ยังครับ
วันนี้กินวันนี้นะคะเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้คือมีการฝึกให้ฝึกรับแล้วก็มาเรียนรู้ว่าตื่นเช้ามาต้องทำอะไร มีธรรมเนียมการกราบพระเป็นยังไงแล้วผู้ใหญ่เขาต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างแค่นั้นเอง ก็ฝากแวะเวียนมาดูการทำงานของเด็กๆค่ะเพราะว่าเราจะจัดเป็นร้านคือโรงบุญอื่นอ่ะเขาจะเอาอาหารวางหน้าร้านแต่โรงบุญของเราอ่ะจะมีการรับออเดอร์ก็ไปดูกันว่าเขาจะรับสินค้ายังไงแล้วจะไป control พี่ๆยังไงค่ะอันนี้แผนก กดเครื่องปิ้งที่เหลือนี่เขาจะมีหน้าที่อะไรบ้างก็ไปตามชมกันค่ะว่าเด็กๆทำวันนี้จะทำอะไรกัน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อาจจะเลยทำพี่ๆก่อน
เจริญธรรม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายกล้องก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย